สวัสดีค่ะ ชื่อนิดเบญจรัตน์จงจำรัดทันนะคะ เป็นอาจารย์สอนวิชา สามห้าสาม จิตวิทยาการจัดการค่ะ โดยใช้มีเดียหรือการ์ตูนนะคะ เป็น case study ให้เราเข้าใจจิตวิทยาในการทำงานมากขึ้นค่ะสำหรับวิชา สามห้าสาม จิตวิทยาการจัดการนะคะ เป็นวิชาที่อยากพาน้องๆค่ะ เตรียมตัวเข้าสู่โลกวัยทำงานค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยนะต้องมีการปรับเปลี่ยนบทบาทค่ะ จากที่เราเป็นวัยรุ่นเนาะเข้าสู่ผู้ใหญ่ตอนต้นหรือโลกการทำงานนั่นเองค่ะ โดยวิชานี้ก็จะให้น้องๆสามารถเข้าใจจิตวิทยาในการทำงานในองค์กรค่ะ โดยเราก็จะเน้นเป็น สองสาม เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือการที่เราสามารถเข้าใจตัวเองค่ะ การปรับ mindset การบริหารความเครียด การควบคุมอารมณ์ของตัวเอง เรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องของการ thinking ค่ะ ในเรื่องของ problem solving การแก้ไขปัญหาที่น้องๆจะเจอ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือการทำงานเป็นทีมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทีมเวิร์ก และการบริหารจัดการกับความขัดแย้งค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหมวดหมู่ที่เราจะเรียนกันเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวนะคะ แต่เราจะเรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบอร์ดเกมค่ะ หรือเป็นการใช้สื่อมีเดีย โดยเฉพาะวิชานี้นะคะ จะเน้นในเรื่องของการ์ตูนค่ะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยเหมือนมี case study ผ่านการ์ตูนทำให้เราเข้าใจเรื่องราวของโลกใบนี้และโลกการทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ